มีมังคุดกินได้ไหมครับ มังคุด
Mangosteen. Ah.
Yeah.
Yes.
ใช่ไหม
Yeah. You
เข้าไปเลย
Yeah.
เอาลี
Oh, okay. Is it okay if I
ได้
film? Okay.
แล้วหนุ่มชาวสวนก็ได้ชวนคุณชาลี และคุณลิลิตไปทานผลไม้ในสวนของเขา
ครับนั่งเลยครับ
Oh.
พี่จ้าครับ
ชาวสวนทุกคนต่างต้อนรับคุณชาลี และคุณลิลิตอย่างเป็นกันเอง มีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันอย่างมีความสุข
Okay.
เอาผลไม้มาให้ มีมังคุดทุเรียน แถมปอกให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทุเรียนเนี้ยสวยมากทำคนดูน้ำลายไหล คุณชาลีลองดมกลิ่นก่อนแล้ว ถึงจะลองกินเนื้อดู แล้วเขาก็ยกนิ้วให้ว่าอร่อยมากครับ แล้วชาวสวนก็หยอกล้อคุณชาลีว่าเอ้ยเม็ดหายเม็ดหาย คุณชาลีเหมือนรู้เขาก็คลายเม็ดออกมาให้ดู ซึ่งทำให้ทุกคนต่างพากันหัวเราะอย่างชอบใจ มันเป็นภาพน่าประทับใจมากครับ นี่แหละคือนิสัยของคนไทยที่ทำให้ต่างชาติหลงใหล และอยากกลับมาเที่ยวไทยอีกครั้ง มิตรภาพที่เกิดขึ้นช่างสวยงามจริง ๆ ครับ
Okay, I'm gonna try the mangosteen. That's very good. <laughs> ขอบคุณค่ะ
Oh. ขอบคุณครับ
แล้วคุณลิลิตได้สื่อสิ่งที่อยู่ในใจของเขาให้แก่ชาวสวนทุกคนครับ
Thailand is very beautiful and the people are very nice.
ประเทศไทยสวยงามมากและผู้คนก็น่ารักมาก
Thank you. Thank you. ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปดูวิธีเก็บทุเรียนครับ ชาวสวนได้สอนให้พวกเขารับลูกทุเรียนด้วยกระสอบป่านครับ ครั้งแรกคุณชาลีเขารับทุเรียนพลาดทำให้ทุเรียนตกพื้น
You break it, you buy it. <laughs> Is it broken? <laughs> Ah. <laughs> Wait, wait. Thailand 3, America 1.
แน่นๆเลยจับนี่อย่างนี้นี่ดีกว่าแบบนี้ครับอ่ะจับนี่อย่างนี้ครับนี่ดีกว่า
ชาวสวนบอกให้เขาจับกระสอบแน่น ๆ แล้วคุณชาลีก็รับทุเรียนได้สำเร็จเขาตื่นเต้นมากครับ
You did it! Woo!
Yeah, get a good grip because they're heavy. <laughs> And then kind of flip it to catch it.
ส่วนคุณนริลิตก็ลองรับทุเรียนเป็นครั้งแรก เธอเก่งมากรับได้แบบสบายเลยครับ จากนั้นก็มาผ่าทุเรียนที่เพิ่งเก็บมาสดๆจากต้น
ยังไม่สุก